อ่ะ เรียกว่าอะไรวะ role play วันนี้นะคะ ก็จะ role play ในเรื่องของกีฬาการสร้าง Jira Job Link ก็เข้าไปที่หน้า portal นะคะ แล้วก็ไปที่โปรแกรมหลัก เข้าไปที่ Jira Job Link นะคะ เข้าไปที่ Jira Job Link คราวนี้ก็จะเป็นการสร้างประเด็นหลักของGo Together ของ PMS จุดรับSA นะคะ คือจุดรับรถนะคะ ก็เข้าไปที่ Go Together ของ PMS นะคะ แล้วก็คลิกที่จัดการ Jira Job Link แล้วก็ใส่รหัสเข้าไปนะคะ
แต่รหัส Job Link Pass กับ Job Link Admin เนาะ
แล้วก็
สวัสดีค่ะเอกค่ะ ค่ะ
เลือกคลิกที่ Go Together PMS แล้วก็เข้าไปที่แก้ไขแท็บเมน
หนูนั่งอยู่อะไรพี่ไปูที่เครื่องพี่ก่อนนะพี่โทรไปหา251นะจ๊ะจ้าประมาณ5 นาทีจ้าสวัสดีจ้า
เข้าไปที่ตรงสมุดสีฟ้า
เข้าไปที่การจัดการ Job Link นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ PMS
บอกเขานะบอกเขายืนนี่
Go Together ของ SA นะคะ ตรงแก้ไข Job Link นะคะ แล้วก็ใส่รหัส ใส่รายละเอียดของ Job Link PMS Go Together ของ SA แล้วก็ใส่จิลา รหัสจิลาลงไปนะคะ แล้วก็ใส่รหัสจิลา Subtag นะคะ ID
จ้าใช่ช่วงเนี้ยช่วงเช้าพี่เรียนห้องประชุมข้างบนน่ะไม่มีว่างเลย เออแต่นี่พี่ไม่แน่ใจว่าที่เขาจองไว้ล่วงหน้า B C D เนี่ยเขาจะลงอยู่ข้างล่างหรือว่าจะขึ้นมาข้างบน
แล้วก็ใส่ตำแหน่ง ว่าอยู่เลขที่เท่าไหร่นะคะแล้วก็กดบันทึกข้อมูล
ถ้าเราต้องการลำดับที่ 10นะคะ
เขาก็จองไว้
เราก็ไปที่ตรงนี้
จองกัน
อุ๊ยอุ๊ย
ถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มอีก
พี่โอเคนะ
ก็ใส่รายละเอียดเนาะ
เขาเป็นเรื่องอะไรไหม
ใช่ไหม
งั้นขอห้องนี้นะเขาเป็นการ โอเคงั้นเดี๋ยวจองห้องกันดีให้ อ่าทำมาไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
คุณก็กับพี่เออกันที่
ค่ะ
ก็มาดูที่
ประชุมเลยคะเลยนะคะ
ก็กลับมาดูที่หน้านี้แล้วก็เข้าไป
ได้เลยจ้าเดี๋ยวจัดการให้แบบแมวจ้าสวัสดีจ้า
ก็จะ ได้ Go Together ของ
ห้องกันดีจ้า
กรุ๊ปรับส่งรถนะคะ
จ้า
ก็จะมีประเด็นง่ายๆอยู่นะ เสร็จแล้ว
แล้วก็หยุดใช่ปะหยุดนี้